อ่าครับก็ผมเป็นอีกหนึ่งกรรมการนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ดูด้าน การตลาดนะครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผมดูก็คือหนึ่งความเป็นไปได้ ความสนุกของเกมนะแล้วความเป็นไปได้ว่าคุณจะทำเสร็จไหมนะฮะในเวลาที่ให้ นะครับงั้นถามว่าความสนุกผมดูที่อะไรหนึ่ง อันแรกคือผมต้องถามก่อนว่า เกมที่คุณเอามาเสนอวันนี้คุณเคยเล่นมันหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นเกมที่คุณนำมาเสนอเลย อันนี้คุณผิดแล้วคุณต้องไปตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นยังไงมันมีจุด เด่นหรือต่างกับเกมนี้ที่มีอยู่ในท้องตลาดยังไงหรือถ้าคุณคิดเกมใหม่คุณต้องมั่นใจว่าผมไม่เคยเล่นเกมนั้น ผมก็คงไม่ใช่คนหนึ่งที่เล่นเกม ทั้งโลกแต่ผมมั่นใจว่าเกมที่ฮิตๆผมก็น่าจะเล่นมาทั้งหมด นะครับส่วนที่สองคือส่วนของว่าจะผลิตเสร็จหรือเปล่านะฮะ น้องควรจะต้องเตรียมคำตอบเลยว่า คุณใช้เทคโนโลยีอะไร วางแผนการทำงานยังไงคุณรู้จักเทคโนโลยีนั้นขนาดไหนนะฮะใช้ใครแต่ง sound คุณรู้จักไหมว่า sound ของระบบที่คุณเลือกกับ tool ตัวนี้ใช้อะไรนะกราฟิกคุณใช้โปรแกรมอะไรนะคุณเป็น สาม ดี เป็น สอง ดี คุณเคยทำเกมนี้มาก่อนไหมในเวลา สอง หรือ สาม สี่ เดือน คุณแบ่งเวลาแบ่งทีมทำงานกันยังไงนะถ้าเกิดปัญหาขึ้นคุณจะทำยังไงคุณใช้ outsource กี่คนหรือคุณทำเองทั้งหมดกี่คน นี่คือทั้งหมดที่ที่ผมต้องการรู้ตรงนั้น นะครับ แล้วถามว่าแล้วเกมจะสนุกได้ยังไง อันนี้ ง่ายๆที่ผมเคยบอก ถ้าแม้แต่คุณเองตอน present เนี่ยคุณยังไม่สนุกกับเกมของคุณเลยเนี่ย คุณคุณจะหวังว่าคุณคุณจะขายมันได้อันดับแรกคุณสนุกกับตัวคุณเองก่อนอันดับสองคุณอาจจะถามเพื่อนคุณว่าด้วยไอเดียเนี่ยคุณสนุกไหมคุณไปเล่าให้ใครคนอื่นคนไหนฟังมีแต่คนหลับ อย่ามา pitch ดีกว่าไปเปลี่ยนไอเดียไปเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆนะครับเอานะครับเน้นหนึ่งคุณต้องเข้าใจเกมของคุณก่อนว่า เกมคุณเนี่ยมันเล่นยังไงคุณเอาเอามาจากไหนอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณทำเกม shooting คุณทำเกม fighting คุณทำเกม action คุณทำเกม simulation แต่คุณว่าผมไม่เคยเล่นเกมประเภทนี้เลยผมเคยเห็นเกมนี้อยู่ในท้องตลาดผมไปหยิบหนังสือมาผมไปเห็นเกมตัวนี้มามันน่าสนใจหรือผมเห็นแฟนผมเล่นผมเล่นแค่ชั่วโมงเดียวนั้นคุณอย่าเลยคุณไปเล่นให้มันจบก่อนแล้วดูว่าเขาขาดอะไรแล้วคุณจะไปเพิ่มอะไร นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ